การจัดการศึกษามงฟอร์ตสู่โลกอนาคต โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย เป็นโรงเรียนลำดับที่สามของมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย เปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตามเจตนารมณ์ของท่านนักบุญหลุยมาลีกริยองเดอ montfort ซึ่งมุ่งให้มนุษย์เข้าถึงสัจธรรม ผ่านกระบวนการทางการศึกษา ภายใต้การดูแลของคณะภรดา ผู้ยึดมั่นในคติธรรม ความมานะเด็ดเดี่ยว ของท่านนักบุญมงฟอร์ต จึงก่อเกิดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนแห่งคุณภาพ มาตรฐานสากลตามวิถีมงฟอร์ต โดยมีปรัชญาอยู่สองประการคือ หนึ่ง จุดมุ่งหมายของชีวิต การรู้จักสัจธรรม และการเข้าถึงธรรมอันสูงส่ง อันเป็นบ่อเกิดแห่งชีวิต สอง Labor Omnia Vincit ความวิริยะอุตสาหะ นำมาซึ่งความสำเร็จ โรงเรียนมุ่งเน้นให้นักเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยทุกคน มีอัตลักษณ์ตามวิถีมงฟอร์ต คือ เป็นบุคคลที่ยึดมั่นในสัจธรรม มีวิริยะอุตสาหะ และรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่โรงเรียนให้ความสำคัญสูงสุด จึงหล่อหลอมและปลูกฝังให้นักเรียน ซึมซับคุณค่าของพระวรสาร ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งชีวิต ผ่านกระบวนการการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน วิถีมงฟอร์ต ซึ่งเป็นวัฏจักรแห่งการพัฒนานักเรียนไปสู่เป้าหมายของการจัดการศึกษา ดังคำขวัญของโรงเรียน ที่มุ่งให้นักเรียนเป็นบุคคลที่อิ่มเอิบ อบอุ่น อารี มีคุณธรรม คุณภาพสากล อิ่มเอิบ คือการพัฒนาศักยภาพทุกมิติ ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา อบอุ่น คือ เป็นที่พักพิงได้ น่าอยู่ใกล้ชิด อารี คือ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นำตัวเองเป็นผู้ให้แก่สังคมและเพื่อนมนุษย์ มีคุณธรรม คือ มีความดีและความสุขในตน ปฏิบัติธรรมเหมาะกับบริบท คุณภาพสากล คือ มีทักษะ มีความรู้ ความสามารถเพียงพอ และดำรงตนอยู่ได้ในโลกสากล ด้านการบริหารจัดการ ภายใต้โครงสร้างการบริหารจัดการที่มี ภรดาดรเดชาชัยศรีพิจารณ์ ประธานมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย ภรดาดรชำนาญเหล่ารักผล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ภรดาสราวุธยุชมพู ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จำนวนกว่า สองร้อยสามสิบ คน พนักงาน นักการภารโรง จำนวนกว่า ห้าสิบแปด คน นักเรียนจำนวน สามพันสองร้อย คน ด้านวิชาการ โรงเรียนได้มุ่งเน้นกลยุทธ์การพัฒนา
เปิดสอน
อัจฉริยภาพผู้เรียน
Upskill นะครับในกิจกรรม
เพื่อตอบสนองความหลากหลายทางพหุปัญญา
เด็ก
เพิ่มเติมศักยภาพตามความ
เล่นเส้นเล่น
ว่ายน้ำกันเต๊อะ
ถนัด ตามความสามารถและความสนใจ
ตามบนสื่อโซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์ครับ
รวมถึงการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ในการจัดแผนการเรียน การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ชัดเจน อาทิเช่น ระดับนานาชาติ รางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินประเภทต่างๆ ในการแข่งขันรายการ World Invention Creative Olympic ดับเบิลยู ไอ ซี โอ ณ กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เด็กหญิงปราศิยารามโยธิน รางวัล Grand Prize หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม การประกวด Musical Theater Disney ไอ วาย เอ็ม ซี สองพันยี่สิบสอง นายยานรักษ์ถาวรรุ่งกิจ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันชีววิทยาโอลิมปิกระหว่างประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กรุงเยเรวาน สาธารณรัฐอาร์เมเนีย ระดับประเทศ การคัดเลือกค่ายโอลิมปิกวิชาการค่ายหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย สอบผ่านจำนวน หกสิบ คน เป็นที่หนึ่งของภาคเหนือ และเป็นที่หนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ทีม เอ็ม วี พี เจ เอ Evo สอง รางวัลชนะเลิศ และรางวัลความคิดสร้างสรรค์ดีเด่น การแข่งขันออกแบบโครงการสำรวจอวกาศระดับเยาวชน เด็กชายนบ นิมมานเหมิน รางวัลชนะเลิศ แชมป์ประเทศไทย ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา นายทรอยวินฮอตัน รางวัลชนะเลิศ การประกวดอ่านฟังเสียงระดับประเทศ โครงการเท่อย่างไทย โดยไฟฟ้า ที ที บี ครั้งที่ ห้าสิบ และได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษา ด้านการพัฒนาบุคลากร โรงเรียนให้ความสำคัญโดยการส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองผ่านกระบวนการและแนวทางที่หลากหลาย ที่เป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ ทักษะเฉพาะทาง ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และส่งเสริมการเป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ปรับเปลี่ยนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก เพื่อนำไปประยุกต์ใช้และปรับใช้ โดยมุ่งเกิดผลต่อสมรรถนะทางวิชาชีพสำหรับครู และการเรียนรู้ของนักเรียน ด้านการพัฒนาเทคโนโลยี โรงเรียนตระหนักและให้ความสำคัญในด้านการพัฒนาสื่อเทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จากการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาบนโลกไร้พรมแดนในปัจจุบันนี้ แม้แต่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่การเรียนรู้จะหยุดนิ่งไม่ได้ โรงเรียนได้พัฒนาระบบเพื่อปรับวิธีการเรียนเปลี่ยนวิธีการสอน
สิบสามอิง
ที่เป็นรูปแบบออนไลน์
พี่ออฟล่ะลูก
มีประสิทธิภาพมากที่สุด เช่น
พี่ออฟอยู่ไหน
การนำครูสนับสนุนการสอนมามอนิเตอร์
อ่าพี่ออฟด้วยนะคะขุน
ช่วยครูผู้สอนในการติดตามและดูแลนักเรียนในขณะเรียนออนไลน์
อ่าต่อค่ะ อ่าอิง ค่ะ อิงคะ
การนำโปรแกรมและแอปพลิเคชันต่างๆทั้งเขียนขึ้นเอง
<coughs> แล้วพี่ไม่ต้องการตัวกลาง
ถ้าใครใช้
และสำเร็จรูป
iPad นะนักเรียนสะดวกดาวน์โหลดแอปก็ได้ลูก
มาบริหารการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สะดวกใช้เข้าได้เร็ว ถ้าไม่ดาวน์โหลดแอปไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนก็สามารถใช้ได้ที่เว็บเบราว์เซอร์เนาะ
การพัฒนาห้องเรียนทุกห้องเรียนเป็นห้องเรียน Smart Classroom จึงมีความสะดวกและมีประสิทธิภาพ
เป็นเหมือนกระดานแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะที่เรา
ในการจัดการเรียนการสอน ทั้ง onsite และออนไลน์ไปพร้อมกัน
สามารถแชร์ให้เห็นกันได้นะคะแบบเดียว
นับเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ของครูผู้สอนจัดการเรียนการสอน
นะคะถ้าถูกก็หนึ่งแผ่นป้าย เนาะ
เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จากความมุ่งมั่นตั้งใจของครูผู้สอนในการเตรียมเนื้อหา สื่อการสอน วิธีการสอนที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วม นอกจากนี้มีการจัดกิจกรรม Visual Interactive Activity ตลอดระยะเวลา สอง ปี ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ถือวิกฤตเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเองโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็น Smart School ที่มีคุณภาพ ชื่อเสียงและคุณภาพในการจัดการศึกษาของโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย มงฟอร์ต เก้าสิบ ปีอัญมณีล้านนา จากทศวรรษแห่งความรุ่งเรือง สู่ศตวรรษแห่งความรุ่งโรจน์ ยังคงเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างสรรค์องค์กรคุณธรรม ที่สำคัญเป็นการท้าทายอันยิ่งยวดที่จะสร้างเยาวชนคุณธรรม ทำองค์กรให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยผ่านพลังของความเป็นมงฟอร์ตในตัวบุคลากรทุกคน สืบสานจิตตารมณ์ของท่านนักบุญมงฟอร์ต เพื่อหล่อหลอมเยาวชนไปสู่การเป็นพลโลกได้อย่างสง่างาม ผ่านทักษะแห่งโลกอนาคต
มากินโจ๊กยามเช้ากับเซตันได้นะครับ อร่อยมากเลย